โหลดเป็น9ดาวใช่ไหม ID 019ครับ มีแค่9แต้ม นักปั่นตัวเดียวครับ โอ้ ปืนกับธนูไม่มีสักอันครับ อนาถมากครับ แต่ก็ต้องทำ โฆษณาเยอะเหลือเกิน เนี่ยดูตรงนี้ก็เห็นแล้วครับ มีอยู่แค่นี้แหละ ที่จริงมันไม่นั่นมันก็ อ๋อ อันนี้เพิ่งโหลดเข้าใหม่ ตัวบินยังไม่มีนะครับ ยังใช้ฐานนั้นอยู่เลย มีแค่นี้แหละ โอ้019 หมายเลข019ครับ น่าจะตกรอบ 100% เนี่ยเปิดมาเท่ากับชาวบ้านนะ ก็ดูสิ มันออกอย่างนี้มันจะไปรอดอะไร 1,300 ลบ 400 ต่ำสุดแค่900ครับ ผมว่าโคลาโบมันน่าจะออกถูกใจกว่านะ แต่เราต้องเจอโคลาโบที่ถูกใจด้วย หรือไม่ก็ ควรจะมีตัวพื้นฐานก่อน มันจะได้เล่นง่ายขึ้น โอเคครับไป เหมือนเดิมครับ ขอให้ตัวดีๆ มันไม่มีเลยแหละ มีแต่นักปั่น ลุย ท่านเทพมาอีกแล้ว ผมจะเอาจุดที่ใกล้00แล้วกัน จุดอื่นจะไม่ไปเสี่ยง มันไม่ให้ไปเลยครับ 30 รัวๆเลย ขยับแล้ว ขยับแล้ว 00แล้วครับ แหม่ ที่พระธาตุแสง ก็มีแสงอยู่ข้างหลังนะ เราคิดว่าธาตุแสง 55ตัวไหนไม่คุ้นตาผมก็ว่าตัวใหม่ทั้งนั้นนะ นี่เราไม่หลุดดาวินชีมาเลยนะ ผมว่าถ้ามันเปิดตรง30นะ อ่ะ เอา30ทุกรอบสิ ออกบ่อยแล้วกัน มันน่าจะออกดาวินชีแชมเปญให้ผมเยอะ ลองดูครับ ทีนี้เด้งไปข้างบนเลยนะ ไหนๆเนี่ยก็ไหนๆเลยครับ ลองจุดที่แย่ที่สุดที่ผมว่า สงสัยได้สมหวังว่ะ นะมันก็จะออกตัวดีๆบ้างแหละนะ ถ้าไม่ตรง00 05 10ก็30ไปเลย แม่แล้วก็หวังดาวินชี มันก็ออกเก่าจริงอะ โอ้เก่าเก่าแบบเจ็บด้วย โอ้ท่านเทพมาอีกแล้วเป็นไงเก่าจริงไหมล่ะ <laughs> ลองดูดิมัน เนี่ยเก่าจริงอะผมว่าผมเดาถูกอะ30 อันนี้ก็ต้องเก่าเก่าอยู่แล้วล่ะ <laughs> น่าจะ30มองไม่ทัน อันนี้10ไปจุดอื่น ก็ไม่ต่างกัน30ครับ ผมดูดิลองจุดนี้ซิว่ามันจะออกไหม แม่ขยับหนีนะกดผิด นี่ไงตัวเก่า <laughs> น่าจะเดาถูก อันนี้มันก็ไม่เก่านะ เอ้ยก็ออกนะครับ ออกทุกจุดแล้วแหละ น่าจะเป็นจังหวะเวลาด้วย อ้าวว่ามายากลว่ะเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ยจุดเก่าออกดีเว้ย นี่ไงแชมเปญมาอีกตัวด้วย ผมว่ามันใช่นะ นี่35แล้ว30เก่าล้วนเนี่ย <laughs> นี่เก่าเก่าจริง คือประมาณว่าถ้าอยากได้ตัวเก่าก็เล็งจุด30ไปเลย แต่แต่ละเครื่องก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับนะ หรือใครเครื่องเร็วอาจจะเล็งอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ที่จริงก็ไม่แนะนำให้เล็งด้วย05เสียสุขภาพครับ KSM ไปสิครับ นี่ตัวใหม่ เมื่อกี้มัน55มองไม่ทัน เบรกครับ ไม่เคร่งเครียดแล้วครับ ID นี้มันอะไรก็ได้ครับ อะไรก็มา มันจะน่ากลัวตรงนี้ถ้ามันออกแต่ตัวท็อปๆออกมา อยากเล่นเกียร์ก็ห่วย แต่มันใส่เกียร์กากๆอ๋อมันไปไม่สุดไงมันไม่ได้แย่แต่มันไปสุดไม่ได้ นี่มันก็ไม่เก่ามากนะ แต่ทำไมมันออกชุดนี้ล่ะ <laughs> เก่าจริงวะ อันนี้ใช้ได้เว้ย ออกแรงดี นี่ก็ไม่เก่านะ อันนี้เก่า โอ้ นี่เก่าเลย นี่ก็เก่า โอ้โห นี่ไม่เก่าเท่าไหร่นะ 30ล้วนแล้ววะ อันนี้เก่า แต่มันก็ออกจุดอื่นเหมือนกันนะ เอาว่ะ เปล่า <laughs> เกินไปแล้วนะ เอาว่ะ จุดเก่าออกโคตรดีเลยว่ะ โอ้ ธาตุแสงมันนับเป็นเรนเจอร์เก่าแล้วหรือไงวะ สงสัยผมต้องไปหาจุดของ ไกลทองว่ะ แต่มันก็ออกเยอะเลยนะเนี่ย เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว เดี๋ยว ID ต่อไปมันมีแค่13แต้ม แต่มันมีปืนกับธนูนี่วะ ข้ามไปก่อน จะไปชวนหาจุดที่ไกลทองจะออกกัน โอ้โห ได้ตัวบินด้วยวะ เฮ้ย ตัวบิน top rate ครับ ปั้นง่าย เอาอ่ะ จุดที่เราเกลียดที่เรากลัว <laughs> ออกให้ครบเลยวะ แป๊บหนึ่ง 00มาเอาให้สุด ไม่ต่ำกว่า900นะ มาอีกตัวเว้ยเอ้ยมันออกดีกว่า จุดที่เราเล็งอีกว่า อันนี้จุดที่เราไม่เอาเลยนะ หลีกเลี่ยงนะ ดูดิ ไอดีนี้มัน โคแสงมืดดีอะ05เสียความมั่นใจไปซิเสียความมั่นใจไป ออกไว้05โอเคครับดอกสุดท้ายครับ จุดที่เกียดไปเลยครับ โอ้ยตายไอดีนี้ ตาย โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย ร่ำรวยอ่ะ ก็เล่นได้นะได้ตัวชน เปิดไวจบไวด้วยโอ้ได้ครบทีมเลยล่ะ อ๋อมีนักปั่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องอะไรเพิ่ม โอ้โหปวดหัวเลยครับ คะแนนพุ่งพรวดครับ จาก9แต้ม น่าจะได้สัก12เลยมั้ง อ๋อแต่รวมไปก็20 21ก็ไม่เยอะไม่สามารถแซงอันดับบนๆได้ มันก็ต้องรอเกียร์แล้วนะเพราะเกียร์มันกากสุดๆเลย ขออนุญาตจดแป๊บนะครับ มายากล โอร็อก อ๋อมันไม่ได้ไกลทองนะ KSM อัศวินแสงไม่อยากใช้เลย ID หลักมันยังหลอนมันอยู่เลย ถ้ามันไปอัพบาเลียที่มันติดชัวร์ๆนะ มันก็ยังพอเล่นได้ มันต้องมีโดแน่นอนไง โอเคมีตัวบินมาเพิ่ม2ตัวด้วยโอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้ บาวล็อกเลย เจอไอ้ตัวธาตุมืดแสบๆอัดหงายหมดเลยไง อย่างน้อยก็9แต้มนะ ก็รวมเป็น18รวมถึงตัวเสริมอื่น ตัวเสริมอื่นนั้นแต้ม2แต้มเท่านั้นแหละ ก็มีลุ้นให้มันเก็บบี้ให้ครบ 7,000 แล้วไปลุ้นเกียร์กันอีกรอบเท่านั้นแหละ โอเคครับไปรอ ID ต่อไป 020